สวัสดีครับ เราอยู่กันที่หน้าโรงแรมคุ้มขันโตกนะครับ วันนี้เรามาคุยกันต่อดีกว่าครับว่าการพูดหนึ่งครั้งหรือการ present หนึ่งครั้ง ข้างในการ present จะต้องมีโครงสร้างอย่างไรกันบ้าง หลาย ๆ ครั้งครับที่เรา present ธุรกิจ หรือว่าเรานำเสนอความคิดนำเสนอไอเดียของตัวเอง เราก็โดดลงไปสู่สิ่งที่เราอยากจะพูดเลยตั้งแต่แรก ดังนั้นผู้ฟังของเราอาจจะไม่ได้เตรียมตัวที่จะฟังเรามาก่อน วันนี้ผมเลยอยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆท่านครับว่าการพูดที่ดีในบทพูดของพวกเราจะต้องมีโครงสร้างพื้นฐานดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เราจะต้องมีคำนำ สอง เราต้องมีเนื้อหา สาม เราจะต้องมีบทสรุปครับ หน้าที่ของคำนำหรือบทนำจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรมาก แต่มันสำคัญมากๆ นั่นคือการจับหรือดึงความสนใจของผู้ฟัง ให้ผู้ฟังอยากจะฟังเนื้อหาที่เราจะพูดต่อไป ท้ายที่สุดตอนจบ เราอย่าจบห้วนๆครับ มีบทสรุปจบให้กับผู้ฟังของพวกเราด้วย เพื่ออะไรครับหน้าที่ของบทสรุป เพื่อทำให้ผู้ฟังจดจำสิ่งที่เราพูด มีคำนำนะครับ บทนำบทเปิดเพื่อจับใจ มีบทพูดที่ลื่นไหลและบทปิดที่น่าจดจำ เมื่อเรามีโครงสร้างแบบนี้ การพูดของเราจะมีสีสันมากขึ้น น่าสนใจมากขึ้น และผู้ฟังจะนำสิ่งที่เราสื่อสารไปใช้มากยิ่งขึ้นครับ ลองฝึกกันดูนะครับ